เมื่อวานนี้ครับหนุ่มตูนทัชพลชุมดวงนะครับก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดภาษีนะครับโดยได้รับฉายาทางธรรมว่าอัคคปัญโยครับแปลว่าผู้มีสติปัญญานะครับหลังจากอุปสมบทแล้วนะครับศึกษาพระธรรมแล้วก็จะเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ
ถือฤกษ์ดีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เข้าพิธีอุปสมบทเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหนุ่มตูนทัชพลชุมดวง หรือตูน AF3 จากละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ที่วัดภาษี โดยมีคุณพ่อคุณแม่ พี่สาว ญาติผู้ใหญ่ แฟนคลับและเพื่อนศิลปินหญิงสาวลูกตาล AF3 ที่เข้าพิธีแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว และอุ้มลูกชายน้องแพนเตอร์วัย 2 เดือนมาด้วย รวมทั้งน้องหนิมคนึงพิมพ์พรหมกร หรือหนิม AF5 แฟนสาวมาร่วมอนุโมทนาบุญค่ะโดยหนุ่มตูนวัย 26 ปีเผยว่าการอุปสมบทครั้งนี้นอกจากเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่แล้ว ก็ยังเป็นการเตรียมตัวเพื่อจะไปศึกษาต่อ ด้านการทำอาหารที่สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นเวลา 2 ปี ซึ่งเป็นความฝันของตัวเองค่ะ
ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะสมัคร AF แล้ว มันก็ยังเป็นความฝันจริง ๆ ของตูนนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องทำตามความฝันของเราครับผม เป็น chef training นะครับที่โรงเรียนชื่อว่า CIA อะครับ ก็เป็นที่เดียวกับที่พี่หมึกแดงจบมานะครับ อยู่ที่นิวยอร์กครับผม เป็นทางด้านอาหารโดยเฉพาะเลยครับผม สอนให้เป็นเชฟครับ
โดยนักแสดงหนุ่มได้รับฉายาว่าอัคคปัญโย แปลว่าผู้มีสติปัญญา และจะอยู่ศึกษาพระธรรมเป็นเวลาประมาณ 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปศึกษาต่อต่อไปค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
อนุโมทนากับหนุ่มตูนด้วยนะคะ